ทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้สาวตุ๊กสาวลาวก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้ว มื้อนี้แม่สาวตุ๊กขอมาว่าเพิ่นอยากกินลวกผักกับปิ้งปลากับจ้ำแจ่วว่าซั่นเด้ อยากกินแนวธรรมชาติธรรมชาติคือสิมีแฮงเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ สาวตุ๊กก็บ่เว้าหลายยายห่างเด้จ้ะ สาวตุ๊กก็ไปตลาดเลยจ้า ไปก็ไปซื้อผักธรรมศอกธรรมชาติเรานี่แหละจ้า มากินผักแคมฮั้วแคมฮาว ผักในบวกในหนองไปจั่งซี้แหละจ้า สาวตุ๊กก็ได้ผักก้านจองแหน่ ผักปังแหน่ แล้วก็ผักขาดแหน่ ผักกระมันด่างแหน่จ้ะ ผักซุมนี้เรามาลวกกินก็แซ่บแซ่บเดะจ้ะ มันเป็นผักธรรมชาติผักปลอดสารบ่มีไผไปใส่หดปุ๋ยหดยาให้เพิ่นดอกจ้า เพิ่นใหญ่เองตามธรรมชาติผักซุมนี้ แล้วก็ผักขาดสาวตุ๊กก็มักมักเด้จ้ะ ลวกผักขาดจ้ำแจ่วนี่ป๊าดโตเข้ากันเด้จ้ะ เพิ่นเผ็ดเผ็ดหืนหืนโอ้ย จะแม่นแซ่บพี่น้องแซ่บขนาดลวกผักขาดนี่ เราจ้ำแจ่วนี่เรากินกับแจ่วนี่เพิ่นหืนเพิ่นหืนแล้วเพิ่นก็เผ็ด ยิ่งเรากินยิ่งหืนยิ่งเรากินยิ่งเผ็ดเนี่ยโอ้ยส่วงวับพี่น้องมีเหือมีแรงเลือดลมไหลดี กินน่ะนะผักขาดนี่เลือดลมไหลเวียนดีป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็เราก็สิมาเบิ่งปลาสาวตุ๊กลวกผักก็สุกแล้วจ้าพี่น้อง ลวกผักสุกแล้วสาวตุ๊กก็สิเอาผักออกเลยจ้า สาวตุ๊กลวกผักก่อนหมู่เลยจ้า เพราะว่าเราลวกผักแล้วหั้นเพื่อว่าให้ถ่านไฟหั้นให้มันอ่อนแล้วเราก็มาปิ้งปลามันก็สะดวกสบายจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือปลานิลหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก หลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกจ้า สุดท้ายก็ยังได้กินปลาเลี้ยงคือเก่าเด้อจ้าเด้อ อันนี้ปลาเลี้ยงหัวอาหารนี่แหละจ้า ปลานิลสาวตุ๊กซื้อตลาดประมาณครึ่งโลจ้า เรือนสาวตุ๊กบ่หลายคนจ้า ซื้อครึ่งโลก็เหลือเฟือแล้วจ้า สาวตุ๊กก็สิเอามาเอือบเกลือใส่เกลือหลายๆโลดจ้า เพราะว่าสาวตุ๊กปิ้งปลาหมดเกล็ดจ้า บ่ บ่ได้กันอีกจ้า บ่ได้บั่นหลังเพิ่นอีก ปิ้งหมดเกล็ดเลยจ้า เฮ็ดแบบลักษณะปลาเผาเลยจ้า ใส่ใส่เกลือหลายๆเพิ่นจั่งบ่ไหม้จ้า ก็สิเอาเกลือโอบโอบตามเกล็ดตามหยังนี่แหละจ้า หลังจากนั้นสาวตุ๊กก็สิใส่เครื่องหอมลงไปยัดเครื่องหอมเข้าไปในในปากในท้องเลยจ้า หัวสิงไคนี่แหละจ้า เครื่องหอมก็ได้ กินแบบบ้านนอกบ้านนาเรานี่แหล้ว อาหารบ้านนอกบ้านนากินแบบง่ายๆจ้า บ่พิถีพิถันหลวงหลายดอกจ้า สำหรับกินซื่อๆขอให้มี มีอาหารอยู่ท้องบ่อยากพิถีพิถันหลวงหลายดอกจ้า มันสิ้นเปลืองเวลา มันเสียเวลาจ้าพี่น้อง ขอไว้ขอแค่ว่ามันแซ่บมันสะอาดแล้วก็พอแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย นี่สาวตุ๊กก็สิมาปิ้งปลา อืม ปิ้งก็สาวตุ๊กก็มักเอาหม้อกระทะง่วมเด้อจ้ะ เอาหม้อกระทะง่วมนี่เพิ่นสุกไว สำหรับสาวตุ๊กคิดว่ามันสุกไวแล้วก็มันหอมเด้จ้า ป๊าดโธ่ เพิ่นก็สุกเรียบร้อยแล้ว ปลามันมันปิ้งเหลืองแอมแต้มพี่น้องเอ้ย มันก็แซ่บแล้วส่ำนี้เจริญอาหารแล้วส่ำนี้จ้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็สาวตุ๊กก็สิมาตำแจ่ว เพราะว่าเพิ่นขอมา แม่ขอมาว่าอยากกินลวกผักปิ้งปลาจ้ำแจ่ว สาวตุ๊กก็สิมาตำแจ่ว ส่วนแจ่วนี่ก็คือแจ่วน้ำผักนี่แหละจ้า น้ำผักที่ว่าสาวตุ๊กอ้อไว้แต่สองสามมื้อหลัง มื้อนี้สาวตุ๊กก็สิมาตำ ธรรมดาแล้วก็ว่าสิตำแจ่วปลาแดกพู้นแหล้วจ้าพี่น้อง กินกับลวกผักกับปิ้งปลา แต่ว่าเผอิญว่ามันมีน้ำผักได้อ้อไว้แล้ว แล้วก็สิตำแจ่วน้ำผักนี่แหละ เพิ่นก็เข้ากันคือกันนี่แหละจ้าพี่น้อง แจ่วน้ำผักนี่เพิ่นก็เข้ากันคือกันล่ะจ้า ว่าแต่เป็นแจ่วสาวตุ๊กก็ได้ บ่อยากพิถีพิถันหลวงหลาย อ้าว แจ่วน้ำผักนี่ก็คิดว่าก็คือสิแซ่บคือกันหั้นแหละจ้าพี่น้อง คะแนนเราเฮ็ดแซ่บ อืม จ้ำกับผักลวก มันก็เข้ากันเข้าที่เข้าทางอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าแจ่วน้ำผักนี่เพิ่นก็ โอ้ เพิ่นก็สุดยอดคือกันเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บคือกัน มันมีสรรพคุณคือกัน มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เรากินผักเด้พี่น้อง ขนาดแจ่วก็ยังเป็นผักพี่น้อง ขนาดลวกผักก็ยังเป็นผัก สรุปแล้วมีแต่กินแต่ผักพี่น้อง กินแต่ผักโลดจ้า ผักมันมีประโยชน์ ผักมันดีต่อสุขภาพร่างกาย กินแต่ผักนี่ล่ะจ้า เอาลวกผักมาจ้ำแจ่วน้ำผัก มันก็คือสิเข้ากันอยู่ดอกจ้าพี่น้อง ป๊าดโธ่ หอมขนาดเด้อจ้าพี่น้อง มาฮอดขั้นตอนนี้หอมขนาดแจ่วน้ำผักนี่ผู้ใดเคยกินก็จั่งสิรู้ว่ามันแซ่บพี่น้อง ของแซ่บขึ้นกับผู้มักพี่น้อง บางคนว่า บางคนก็บ่ เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่แซ่บจ้ะ สำหรับสาวตุ๊กนี่แจ่วน้ำผักนี่ตำบ่ทันแล้วหอมกุ้มหอมกอมกวนดังเลยจ้ะพี่น้อง อยากเอาปั้นข้าวมาต้วยแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย แจ่วน้ำผักเพิ่นหอมหอมหอมบักเผ็ดหอมผักบัวหัวหอมจ้ะพี่น้อง ใส่ผักหอมป้อมเข้าไปเพิ่นก็เข้ากันอำลำ แจ่วน้ำผักนี่ขาดบ่ได้ก็คือผักหอมป้อม มันสิเข้ากันขนาดเด้พี่น้อง เราใส่หลายก็แฮ่งแซ่บหลายแฮ่งหอมหลายผักหอมป้อมนี่จ้า กับแจ่วน้ำผักเพิ่นเข้ากัน มาฮอดนี่สาวตุ๊กก็เฮ็ดพาข้าวแล้วแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แต่งอยู่ครัวกินแล้วแล้ว สาวตุ๊กก็สิหาพาข้าวแล้วได้พี่น้อง มาได้บาดนี้ได้ เฮ็ดมาฮอดขั้นนี้ก็เทิงเมื่อยเทิงหิวเด้อพี่น้องเอ้ย แจ่วก็แล้ว ปลาปิ้งก็แล้ว บักเขือบักแข้งกับแจ่วก็มี ผักลวกก็มี มามาพี่น้อง พาข้าวเราครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วพี่น้อง มันแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนา มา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  บ่เว้าหลายยายห่าง มากินกับสาวตุ๊กพี่.